สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้หนูมาพร้อมรถแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ รุ่น เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ขนาด ห้าสิบห้า แรงม้านะคะ ตัวนี้สวยเลยพร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา เอ็ม ยู ห้าห้า ไว้ใช้งานนะคะ ต้องทางนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวฟังกันเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะสำหรับตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเล่มทะเบียนครบเลยนะคะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนาะ ตัวนี้แรงเยอะนะคะ ราคาไม่แรงเนาะ เดี๋ยวให้ไปในราคาไม่แรงเลย ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะ ตัวนี้แบบเครื่องยนต์นะคะ เป็น Direct Injection สี่ สูบ สี่ จังหวะนะคะ แรงม้าสูงสุด ห้าสิบห้า แรงม้า เกียร์เปลี่ยนทิศทางเป็นเกียร์ Constant Mate นะคะ พวงมาลัย Power จำนวนเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินหน้าอย่างที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าอุปกรณ์ด้านหลัง แล้วหนูขึ้นรูปให้ชมตามนี้เลยนะคะ เป็นโรตารี่ตาช้างมือสองนะ เป็นโรตารี่ตาช้างมือสอง ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติม เดี๋ยวทักมาพูดคุยกันหลังไมค์นะ วันนี้น้ำตาลก็ให้ไปสองชิ้นปกตินะคะ ก็คือใบมีดดันดินหน้ากับโรตารี่หลังตาช้างนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคากันเลยละกันนะคะสำหรับตัวนี้นะ ราคา เซตนี้นะคะ เซตที่หนูแจ้งก็คือใบมีดกับโรตารี่นะคะ ราคานี้จะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาท ราคานี้นะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ จบที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง นะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวันนะ เปิดให้ทำการทุกวันเลย สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะคะ ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดินทางมาชมสินค้ากันได้ตลอดเลย ระบบการทำงานใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี ที โอ หรือว่าไฮดรอลิกยกขึ้นลงหน้าหลังตัวนี้เครื่องสตาร์ทติดง่ายซิมไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะ เช็คสภาพแล้วพร้อมลุยงานพร้อมส่งออกได้ทันที สนใจยังไงก็โทรมาตามที่หนูแจ้งไว้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็แอดมาพูดคุยสอบถามกันได้ อยากได้รูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่า location นะคะ แอดไลน์มาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะ ตัวนี้ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ สวยๆมาแล้วจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ ราคาไม่แรงนะ สี่แสนแปดหมื่น บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้มาทดลองขับกันได้ทุกวันเลย ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาก็สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้นะคะ หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะ ทางร้านเราส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางร้านเราจดเป็นหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ search ไปใน Google ได้เลยนะคะ ก็ตามนี้ได้เลยเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูพาชมหน้าไมค์กันสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้หน้าไมค์อยู่ที่ ห้า ร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด ชั่วโมงการทำงานค่ะ ห้าร้อยสามสิบหก ชั่วโมงการทำงานนะคะ มาดูมาชมกันได้นะคะ แล้วเราก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะสำหรับตอนนี้นะคะ มีทั้งยันมาแล้วก็คูโบต้าเลยนะ แต่ว่าถ้าพี่ๆท่านใดที่จะมาชมของจริงหน้าร้านสำหรับคันนี้ก็โทรแจ้งกันก่อนนะเผื่อสินค้าได้ถูกขายถือว่าถูกจองไป พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะ ก็โทรแจ้งกันก่อนนะคะ ตัวนี้ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง พร้อมใช้งานเลยนะคะยางคู่หน้าคู่หลังสมบูรณ์เลยนะสำหรับตัวนี้ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ มาพร้อมกาดหน้าหล่อๆด้วยนะ พี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์ชิ้นที่สาม สี่ เพิ่มไปนะ อยากจะได้เป็นหางตัดหญ้าผานบุกเบิกหรือว่าผานพรวนนะคะ ก็ทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้ ทางร้านเราก็หาให้ได้หมดเลยนะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ แต่ว่าราคานี้ก็เป็นอุปกรณ์สองชิ้นที่หนูแจ้งใบมีดกับผันตาช้างนะคะ เอ้ย ใบมีดกับโรตารี่ตาช้างนะคะ ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม YouTube ช่องนี้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ